ถ้าพูดถึงเรื่องของความเท่าเทียมกันนะคะก็คงหนีไม่พ้นกับกลุ่มเพศทางเลือกค่ะ ที่ออกมาผลักดันพรบคู่ชีวิตให้มีความเสมอภาคแล้วก็เท่าเทียมกันทางสังคม ทางด้านของนักร้องสาววี วิโอเลต วอเทียนะคะก็เป็นอีกหนึ่งคนค่ะ ที่ออกมาสนับสนุนความเท่าเทียมทางเพศ โดยเจ้าตัวก็บอกนะคะว่ามีเพื่อนๆที่รู้จักหลายคนเลยเป็นกลุ่ม LGBT และเธอเองก็มีความฝันค่ะว่าสักวันเนี่ยอยากจะไปงานแต่งของเพื่อน และก็อยากให้ทุกเพศสภาพต้องได้รับความเท่าเทียมกันในสังคมค่ะ
วีแค่รู้สึกว่าแบบ คือวีบังเอิญไปเห็นว่ามันมีการแบบว่าให้ส่งความคิดเห็นเข้าไปได้คือแบบเหมือนมันก็มีพรบออกมาใหม่ที่มันยังไม่ได้ตอบโจทย์สิ่งที่เขาต้องการกันจริงๆแล้ววีก็เลยรู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีที่จะ ออกไปแสดงความคิดเห็นให้เขาแบบรู้นะว่าเราแบบว่าสนับสนุนกันอะไรเงี้ยแล้วบางทีแบบเหมือนเราจริงๆเราก็อยากเห็นเพื่อนเราแต่งงานแหละคือเรามีเพื่อนที่เป็นแบบอยู่ใน community LGBT แล้วเรารู้ว่ามันเป็นความฝันของเขาที่เขาอยากจะได้มีโอกาสแต่งงานเรารู้สึกว่าเราก็อยากไปงานแต่งเพื่อนตัวเองก็เลยแบบว่า มันดูเหมือนจะไม่ใช่เรื่องของเราแต่วีรู้สึกว่ามันก็ มันทำเพื่อเพื่อนเราได้ทำเพื่อเพื่อนเราเราก็อยากให้ทุกคนมองว่าแบบ ถึงแม้มันจะดูไม่ใช่เรื่องของเราแต่เราทำเพื่อคนรอบข้างเราดีกว่าว่าแบบเราสนับสนุนเรื่องนี้เพราะเราก็อยากให้คนที่เรารักมีความสุขวีไม่ได้มองว่าเขาเป็นเพศอะไรด้วยซ้ำอะวีรู้สึกว่าเวลาคนเราจะรักใครหรือรู้จักกับใครอะเราก็มองที่นิสัยคนถูกไหมแล้วมันก็ควรจะมองแค่นั้นเองมันไม่ควรจะต้องมามองว่าแบบ เป็นเพราะเขาเป็นใครเขาเป็นอะไรคือมันไม่ใช่แค่นั้นเลยวีว่ามันอยู่ที่แบบอยู่ที่ใจกันล้วนๆแล้วก็ ไม่มีอะไรมาจำกัดอะไรได้เลยอ่ะสุดท้ายแล้วมันอยู่ที่นิสัยส่วนบุคคลมากๆเลยค่ะใช่
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ